กลุ่มปตทเดินหน้าสู่อนาคต เปิดตัวโครงการ AXIS เอ ไอ Transformation and Synergy อย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด You and เอ ไอ Forward Together เพื่อยกระดับศักยภาพองค์กรและบุคลากร เข้าสู่ยุค เอ ไอ และ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบ และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานคือ เวทีเสวนาจากผู้นำองค์กรระดับประเทศ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์เกี่ยวกับบทบาทของ เอ ไอ และ Digital Transformation ในการขับเคลื่อนธุรกิจไทย พร้อมถ่ายทอดประสบการณ์จริงในการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ได้รับเกียรติจาก ดรคงกระพันธ์อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตทจำกัดมหาชน คุณพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย คุณจรีพรจารุกรสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน และผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่าน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีก สี่ โซนให้พนักงานได้สัมผัส เอ ไอ อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็น Speaker Stage พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากทั่วประเทศ Exhibition โซนนิทรรศการเทคโนโลยีจากกลุ่มปตทและพาร์ทเนอร์ชั้นนำ Immersive Zone ศิลปะจาก เอ ไอ ที่เปิดมุมมองใหม่ของความคิดสร้างสรรค์ และ Assistant เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่เตรียมพนักงานสู่โลกการทำงานในอนาคต โครงการ AXIS ยังเดินหน้าพัฒนาศักยภาพบุคลากรผ่าน สาม แกนหลักได้แก่ Business ดึง เอ ไอ มาสร้างมูลค่าทางธุรกิจ เทคโนโลยี วางรากฐานเทคโนโลยีรองรับการเติบโต และ People ยกระดับทักษะพนักงานให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง AXIS คือก้าวใหม่ของกลุ่มปตท ที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนและ เอ ไอ ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง